สวัสดีค่ะ อันนี้รีวิวกล้อง 12 นิ้วนะคะ ที่ลูกค้าถามวิธีการใช้งานนะคะ อันนี้ก่อนเปิดกล้องนะคะ ให้ลูกค้าใส่เมมนะคะ รองรับ 32 กิกคลาส 10อันนี้นะคะ วงกลมเล็กๆนะคะ จะคือคลาสที่จะบอกนะคะ 32 กิกคลาส 10นะคะ ให้ลูกค้าใส่ไปนะคะ หลังจากนั้นเปิดเครื่องนะคะ หลังจากลูกค้าเปิดเครื่องมานะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ นี่นะคะ การตั้งค่านะคะ ที่เป็นฟันเฟืองนะคะ คลิกไปนะคะ แล้วมา format card นะคะ อันสุดท้ายนะคะ format card กดยืนยันนะคะ รอนะคะ format card เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือความชัดนะคะ อันนี้ตั้งไปที่ 2K นะคะ ถ้าลูกค้าจะตั้งเป็นอื่นลูกค้าเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ ที่ความชัดนะคะ อันนี้ตั้งเป็น 1.5K นะคะ ระยะวิดีโอนะคะ อันที่2เราตั้งไปแค่3นาทีพอ นี่นะคะ ตั้งวนทับนะคะ อันนี้ตั้งเวลานะคะ เดือน4วันที่2 11 53กดยืนยันนะคะ นี้กล้องบันทึกได้ปกติแล้วนะคะ ลูกค้าจะดูไฟล์ภาพนะคะ ถ้าจะดูไฟล์ภาพ ให้ปัดนะคะ ก็จะขึ้นเป็นวิดีโอนะคะ ที่กล้องบันทึกไว้ นี่นะคะ
กล้องบันทึกได้ปกติแล้วนะคะ
กดออก